สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ปาฎี in the wild ค่ะ ซึ่งเป็นคาเฟ่ที่มาเปิดอยู่ข้างในลึกๆ มีแบบเป็นป่าไผ่นะคะ ซึ่งเดิมเนี่ยเคยอยู่ในหมู่บ้านเรามาก่อนนะคะ แล้วก็มันค่อนข้างที่จะเล็กเนาะเขาก็เลยมาสร้างเป็นข้างนอกค่ะ นี่ แล้วก็ให้ดูห้องน้ำก่อนเลยนะคะทำแบบอลังการมาก เป็นแบบกำแพงหินแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะมีเพลงคริสต์มาสด้วย ซึ่งช่วงนี้เนี่ยเขากำลังจัดคริสต์มาสค่ะ ก็ใกล้เทศกาลคริสต์มาสเข้ามาทุกทีแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เรามาในช่วงเที่ยงค่ะ แบบไปทำพาสปอร์ตมายังไม่ทันได้กินข้าวเที่ยงข้าวเช้าเลยนะ ก็จะมากินข้าวหาคาเฟ่นั่งกินกันที่นี่เลยนะคะ ซึ่งก็จะแตกต่างไปจากเดิมค่อนข้างเยอะเลยค่ะ เพราะว่า นี่แบบอยู่ในป่าเปลี่ยนชื่อเป็น In the Wild ด้วยนะคะ ร้านปาฎี in the wild เนี่ยยังเป็นผู้สนับสนุนหลักให้กับ Miss Universe ระยองปี 2023 ด้วยนะคะ
We wish you a
เข้ามาด้านในก็จะเจอการตกแต่งแบบนี้เลยนะคะ ตกแต่งสไตล์โรงนานะคะ จะบอกว่าน่ารักมากเลยค่ะ ได้กลิ่นอายความเป็นฟาร์มมากๆเลย แล้วข้างในเนี่ยก็ยังจัดพวกคริสต์มาสมีพ็อปต่างๆ ให้เราได้ถ่ายรูปกันแบบเยอะมากๆ
Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding.
หรือไม่ว่าจะเป็นคุกกี้พวกขนมของกินเล็กๆน้อยๆที่เกี่ยวกับคริสต์มาสก็นำมาวางขายด้วยค่ะ
You and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. So bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We won't go until
เราไปกัน 4 คนสั่งทั้งหมด 4 อย่างนะคะ
we get some. We won't go until we get some. So
ก็จะมีข้าวผัดแล้วก็ชุดสเต็กที่สามารถทานได้ 4 คนค่ะ
we bring to you and
มีไก่หมู แซลมอน แล้วก็ไส้กรอกค่ะ
Christmas and a Happy New Year.
ในบรรดาอาหารที่สั่งมานะคะ เราชอบปลามากที่สุดเลยค่ะ แล้วก็คือทุกคนเนี่ยกินกันเกลี้ยงเลยนะคะ เพราะว่าด้วยความที่หิวมากๆด้วยค่ะ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าข้าวเที่ยงเลย ก็เพิ่งจะมากินข้าวเที่ยงกันที่นี่ แล้วก็รู้สึกว่าการตกแต่งไม่ว่าจะเป็นเมนูต่างๆของเขาเนี่ยทำออกมาได้น่ารักมากๆเลยค่ะ
Christmas and a Happy New Year.
ของหวานแล้วก็จะสั่งเป็น toast สตรอเบอรี่นะคะ มีไอติมกับวิปครีมมาหวานๆเย็นๆ แล้วก็เป็นไอติมอีกถ้วยหนึ่งเหมือนกันนะคะ เป็นสมูทตี้นะคะ แล้วก็มีเม็ดปะแปะอะไรอย่างนี้นิดๆหน่อยๆ กินกันอิ่มแล้วแล้วก็มาดูพวกของคริสต์มาสน่ารักน่ารักนะคะ ไว้เป็นที่ระลึกค่ะ ก็จะมีพวกคุกกี้ พวกกิฟต์พวกต่างๆนานา แล้วก็จะมีพวกเสื้อสเวตเตอร์สไตล์คริสต์มาสไว้ต้อนรับหน้าหนาวปีนี้ด้วยนะคะ แบบชุดน่ารักมากๆเลย ถ่ายรูปรอบๆนะคะ จะบอกว่ากว้างอยู่นะคะ แล้วก็เขาจะจัดตกแต่งสไตล์แบบบ้านฝรั่งด้วยนะคะ สไตล์ปาฎีเลยค่ะ ลากันไปด้วยวิดีโอของน้องหมาที่กำลังจะนอนนะคะ บ๊ายบาย